พี่น้องเราอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันดีไหมครับในสดุดีบทที่119ข้อ96พี่น้องว่าพระคัมภีร์มี2บรรทัดไอ้ตัวนี้จะต้องอ่านแบบให้จบภายในบรรทัดแล้วก็หยุด แล้วก็เริ่มบรรทัดที่2พี่น้องอ่านด้วยกันนะครับข้าพระองค์เห็นขีดจำกัดของความสมบูรณ์แบบทั้งสิ้นแล้ว แต่พระบัญญัติของพระองค์ไร้ขีดจำกัด พี่น้องอ่านด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับ ข้าพระองค์เห็นขีดจำกัดของความสมบูรณ์แบบทั้งสิ้นแล้ว แต่พระบัญญัติของพระองค์ไร้ขีดจำกัด เอเมนไหมครับ พี่น้องลองอ่านบรรทัดแรกเสร็จแล้วหายใจ เสร็จแล้วอ่านบรรทัดที่สองโอเคไหมครับ1 2 3ข้าพระองค์เห็นขีดจำกัดของความสมบูรณ์แบบทั้งสิ้นแล้ว แต่พระบัญญัติของพระองค์ไร้ขีดจำกัด คำถามคือว่าแปลว่าอะไร พี่น้องคิดว่าแปลว่าอะไร ไม่รู้ ข้าพระองค์อะถ้าข้าพระองค์หมายถึงเรา ถ้าข้าพระองค์หมายถึงเราแต่ทีนี้ก็คือผู้เขียนพระคัมภีร์สดุดี คิดว่าน่าจะเป็นดาวิด ในข้อนี้นะครับแล้วก็ หมายถึงว่าดาวิดเห็นความสมบูรณ์แบบทั้งสิ้น ในประสบการณ์เหมือนบางคนอาจจะเคยมีประสบการณ์เห็นความสมบูรณ์แบบ อะไรต่างๆนานาซึ่งมันดูโอเคแล้ว แต่ มีคำว่าแต่ พระบัญญัติของพระองค์ไร้ขีดจำกัดเนี่ยพี่น้องเข้าใจว่าอะไรพระบัญญัติของพระเจ้า ใช่ไหมครับคือพระคัมภีร์ พี่น้องเข้าใจใช่ไหมครับพระบัญญัติของพระเจ้าคือพระคัมภีร์ แล้วพระคัมภีร์คือสิ่งหนึ่งที่ ถูกเรียกมา เรียกว่าสิ่งที่ดีเลิศสิ่งที่มาจากพระเจ้า สิ่งที่น่าเชื่อถือ ที่สุด เอเมน นะครับสิ่งที่มาจาก พระเจ้าสิ่งที่น่าเชื่อถือที่สุดสิ่งที่ดีเลิศข้าพเจ้าได้อ่านหนังสือหนึ่งอยากแบ่งปันก่อนระหว่างรอพี่น้องบางคนที่จะเดินทางมา ได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อหนังสือว่า อาดัมเอวา ส่วนที่หายไปของอาดัมและเอวา พี่น้อง อ่านพระคัมภีร์เจอคำว่าอาดัมเอวา นิดเดียวเองใช่ไหม
เดียวใช่
แต่อาดัมเอวาเป็นจุดเริ่มต้น สำหรับเราทุกคนที่นี่ ถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีเราใช่ไหมครับ เหมือนว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเรียนรู้ว่า ทำไม อ่านพระคัมภีร์บอกว่า เมื่อกี้เราบอกว่าสิ่งที่เป็นพระคัมภีร์น่ะ ไร้ขีดจำกัดและดีเลิศแต่ทำไมเราอ่านพระคัมภีร์แล้วมันดูบางครั้งก็เข้าใจยากพี่น้องเข้าใจยากไหมบางครั้ง หนังสืออธิบายอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากยกตัวอย่างเขาบอกว่า พระคัมภีร์น่ะ ถ้าเราอยากให้เข้าใจง่าย เราลองคุยกับกาดูเราคุยรู้เรื่องไหม เพราะเราบินไม่ได้เหมือนกา และเราลองคุยกับคนที่ยืนอยู่บนยอดไม้ ยืนอยู่บนยอดไม้ และเรายืนอยู่ในพื้น พี่น้องว่าการสื่อสาร มันจะเข้าใจได้ง่ายไหม คนหนึ่งปีนอยู่บนยอดมะพร้าวสูง20 เมตรอีกคนหนึ่งอยู่ที่โคน มะพร้าว แล้วคุยถึงความรู้สึกว่า คนที่อยู่บนยอดไม้มีความรู้สึกอย่างไร เขาส่งความรู้สึกลงมาแล้วถามว่าคนที่อยู่ในพื้นรับความรู้สึก ของคนที่อยู่บนยอดไม้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ อาจจะบอกว่าโอ้ข้างบนลมมันแรงมากมันต้องอยู่แบบ ต้องตั้งใจอยู่จริงๆถึงจะเกาะบนยอดได้ คนอยู่ข้างล่างก็ไม่รู้สึกใช่ไหมว่าลมแรงเป็นอย่างไรหรือความเสียวหรือความอันตรายเป็นอย่างไร ก็จะรู้ว่าอยู่ข้างล่างก็ลมมันก็พอดีก็มีเงาของต้นมะพร้าว บังหัวอยู่ ก็พออยู่หน้าที่มันคือหลบให้ลูกมะพร้าวมันจะหล่นลงมาใส่ตัว แต่คนที่อยู่บนยอดมะพร้าว สิ่งที่เขาไม่ต้องหลบคือลูกมะพร้าวจะหล่นลงมาใส่หัวใช่ไหมเพราะเขาอยู่บนลูกมะพร้าว
เขาอยู่ที่สูง
เขาอยู่สูงกว่าลูกมะพร้าว ครับแต่สิ่งที่เขาต้องระวัง ต่างกันไหมครับระหว่างคนที่อยู่ บนยอดมะพร้าวกับคนที่อยู่ที่โคนมะพร้าวนั่นคือความหมายที่บอกว่าทำไมเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ย เราถึงเข้าใจพระคัมภีร์ได้ยาก เพราะว่า ถ้าจะเข้าใจพระคัมภีร์ได้ง่ายลองขึ้นต้นมะพร้าวแขกด้วยกัน คนหนึ่งอยู่บนยอดต้นที่หนึ่งคนหนึ่งอยู่บนยอดต้นที่สองแล้วสองต้นนั่นน่ะมีลูกเท่ากันมีใบเท่ากันมี ความสูงเท่ากัน มีลมที่ปะทะเท่ากัน แล้วคุยกัน อันนั้นจะเข้าใจได้ง่ายกว่า ใช่ไหมครับ แต่ยังไม่เข้าใจได้ทั้งหมดเพราะอะไรคนหนึ่งอยู่เหนือลมอีกคนหนึ่งอยู่ใต้ลม ผู้สื่อสารกับผู้รับสาร พระคัมภีร์จึงจำเป็นต้องมีการเรียนรู้และมีการตีความและต้องมีการอาศัยพระวิญญาณพระเจ้าในการ พึ่งพาและทำความเข้าใจ อย่างถ่องแท้มากขึ้น เขาบอกว่าหนังสือเล่มนั้นบอกว่าเป็นความสูงต่ำของผู้ส่งสารและผู้รับสาร เป็นไฮกับโลแต่ไม่ได้ว่าแบ่งชั้นวรรณะนะแบ่งทั้งระยะทางเขาบอกว่า 1,700 ปี 2,025 ปี ผ่านมา 3,000 กว่าปีอันนี้ก็คือแค่ระยะทางเขาเรียกว่าไกล นานสุดจนปัจจุบันคนปัจจุบันจะอ่านปุ๊บแล้วเข้าใจปั๊บ เป็นไปได้ยากใช่ไหมครับขนาดคุยกันเมื่อ10 กว่าปีก่อนกับคุยกันตอนปีนี้ มันยังเปลี่ยนไปเลยศัพท์เขาเรียกว่าศัพท์ของภาษายังเปลี่ยนไปความรู้สึกของภาษายังเปลี่ยนไปนี่คือสิ่งหนึ่งที่บอกว่าพระคัมภีร์น่ะไร้ขีดจำกัดและดีเลิศมาจากพระเจ้าและเป็นหนังสือที่ผู้เชื่อ ต้องเชื่อถือและเป็นหนังสือที่น่าเชื่อถือมากที่สุด อาเมนไหมครับฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือว่าวันนี้เรา กลับมาที่โบสถ์มาศึกษาพระวจนะพระเจ้ามาอธิษฐานมานมัสการก็เพื่อ เขาเรียกว่าใช้เวลาในการใกล้ชิดพระเจ้า เราบอกว่าพระเจ้ามีอยู่3พระลักษณะคือพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ทั้ง3พระลักษณะเนี่ย รวมเป็นพระวจนะได้หมายความว่าพระบิดาก็ส่งพระวจนะออกมาพระบุตรก็สื่อพระวจนะออกมาพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยช่วยให้เราเข้าใจพระวจนะ จึงเป็นความสัมพันธ์ว่าวันนี้เราอยู่ในฐานะลูกของพระเจ้าเนี่ยเราจำเป็นต้อง เขาเรียกว่าพยายามแกะ พระวจนะพระเจ้าให้เข้าใจเราถึงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อาเมนไหมครับ แล้วบอกเรียกว่าความสูงต่ำของพระคัมภีร์ในสมัยนั้น ก็จำเป็นจะต้อง เรียนรู้เพราะว่าเราไม่ใช่คนสมัยนั้นอ่านปุ๊บอาจจะไม่เข้าใจภาษาคนสมัยนั้น ใช่ไหมครับนั่นคือบางครั้งเหมือน ยกตัวอย่างใกล้ตัวเราตอนเรียกว่า ยายลาดแก ทำอะไรครับร้องรำทำเพลง ทำนองคนโบราณใช่ไหมวัยรุ่นสมัยนี้ แหล่ใช่ไหมหรือครับใช้คำเรียกว่าอะไรครับ แหล่ไหมยายลั่นแหล่ไหม หรืออะไรครับหรือสำเนียงทำนองหมอลำจะเนียนคนปัจจุบันแม้จะพูดลาวได้ ฟังเขมรเป็น แต่ไม่รู้เรื่องเพราะมันเป็น คำเปรียบเปรยใช่ไหมครับมันไม่ใช่คำตรงๆบางทีเราก็ยังฟังถึงจะ พูดลาวอีสานได้100 คำ 100% แต่พอเปรียบเทียบปุ๊บเพราะว่าภาพของ เมื่อ50 ปีก่อนกับภาพปัจจุบันมันไม่เห็นแล้วมันเข้าใจภาพนั้นไม่ได้จึงจำเป็นจะต้องเรียนรู้ด้วยกันเอเมนเนาะและตบมือให้กับผู้แบ่งปันครับเขาเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วก็โอ้แบบแต่งตัวมาหล่อจนผมต้อง ควักขาสูทมาใส่ด้วยเลย นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้อง เยี่ยมมากเลยนะครับแล้วก็ทำต่อไปทำดีแล้วนะครับอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะขอเวลานี้ที่พระเจ้าจะทรงอวยพรเราทุกคนที่จะมีประสบการณ์ในการออกมาแบ่งปันแบบนี้เพื่อเราจะได้ ดำดิ่งในพระวจนะพระเจ้าเพื่อเราจะเป็นคนที่เติบโตขึ้นที่มีแกนคือพระวจนะพระเจ้าที่เราจะไม่ ไปยึดหลักอื่นเลยนอกจากพระวจนะพระเจ้าขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเราพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาในชีวิตเราทั้งหลายอวยพรเราทุกคนที่จะได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้าขอพระองค์ทรงเมตตาทรงอยู่กับเราฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพร คุณอดุลขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนเป็นสมาชิกที่จะได้มีโอกาสมีส่วนในการ ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและ อยู่ร่วมกับ เราทุกคนในการที่จะแบ่งปันพระวจนะแบ่งปันสิ่งที่พระเจ้าทรงปรารถนาอยากจะใช้เราทั้งหลายในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน